QR code นี้ใช้ได้วันต่อวันนะเพราะฉะนั้นเรา จะไปวันไหนเราก็ต้องกรอกวันนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ากรอกไว้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเราจะแชร์ให้ใครกี่คนก็ได้นะ โอเคเข้าใจนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามจักรวาลเพื่อจะได้ชมคลิปต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้จักรวาล พามา ขออนุญาต เดินทางข้ามจังหวัด จากจังหวัดนนทบุรีไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะนี้กำลังยืนอยู่หน้าศูนย์ราชการจังหวัด นนทบุรี เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูกันว่าจะขออนุญาตแล้วจะใช้หลักฐานอะไรประกอบในการขออนุญาตบ้างครับเชิญครับ ขณะนี้จักรวาลเดินทางมาถึงที่ว่าการ อำเภอเมืองนนทบุรี นะ จังหวัดนนทบุรี มีหลายท่านที่อยากจะเดินทางออกนอกเขตจังหวัด ควบคุม ไม่รู้ว่าจะขออนุญาตที่ไหนดีนะ ขั้นตอนเป็นยังไงประกอบด้วยหลักฐานอะไรบ้างนะ อันที่จริงในการขออนุญาตออกนอกเขตเนี่ย เราก็สามารถที่จะขออนุญาตได้จาก ที่กำนัน นะบ้านกำนัน นะบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็สถานีตำรวจ นะภูธร ทุกจังหวัด นะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่า จะต้อง ทำอย่างไร ครับเชิญครับ พี่ครับขออนุญาตออกนอกเขตขอตรงไหน ข้างในเลยครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถึงเลยครับที่ขออนุญาตออกนอกเขต
นี่ใส่ข้อมูล ไปเวลากี่โมง
นี่ปลดล็อกให้ผมหน่อยครับ
แต่เราต้องกรอกข้อมูลนะถ้าเราไม่กรอกคือไม่ได้กรอกให้ครบแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้า QR code เราแคปหน้า QR code นั้นไว้ถ้าเจอด่านก็จะสแกน QR code ของเราเราก็ผ่าน
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ
ทำยังไงครับขออนุญาต
สแกนโค้ดค่ะ
อันนี้นะ
อยู่ตรงนี้ค่ะสแกน
อันนี้มาด้วยกันไหมคะ
QR code
ไม่ฮะ เพราะสแกนนี้อย่างเดียว
ใช่สแกนอันนี้ไปที่ไหนคะ
จะไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปเช้าเย็นกลับหรือยังไง
โทษนะครับผม
คือเอาผู้ป่วย ระยะสุดท้ายกลับบ้านนะ
เดี๋ยวผมสอนให้นะครับคุณลุงไลน์คุณลุงอยู่ตรงไหน
ยังไม่กลับก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
ไลน์อยู่
งั้นถ่
เพราะเอาเจ้าหน้าที่คุยเป็นแม่
ายรูป QR code ไปก่อนก็ได้ค่ะ
พี่ถือได้ผมสอนก็ได้ อันนี้พี่กดเข้าไป
อ๋อถ่าย
เพราะ
ที่หน้า
รูปเพียง
ว่าโค้ดนี้เวลาพี่ลงทะเบียนแล้วมันจะมีอายุแค่วันเดียว
หลักครับ หน้าหลัก กดเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนข้างบน
วันเดียวเหรอ
พอพี่จะไปพี่ค่อยลงทะเบียน
ได้ครับ แล้วไปที่
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
QR code ครับ
ถ่ายเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
แล้วพี่เข้ากดที่ตรง
อ๋อถ่าย
ถ่ายแล้วก็
นี้ครับ
ใช่ค่ะ
สแกนมันก็จะเด้งหน้าเว็บไซต์ของ
ก็อย่างนี้พี่กดที่รูปตรงนี้
สบค
อ๋อเข้าไปในไลน์ก่อนนะ
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อ
ทีนี้มันขึ้นมาเนี่ยครับพี่กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ
ไม่เคยทำที่ถามไม่เคยใช้
แล้วก็จะใส่ข้อมูลก็คือชื่อนามสกุล
กดเข้าไปตรง
อ๋
เลข 13หลัก
นี้ครับ
อ
ใช่
โอเค
จังหวัดต้นทางปลายทางไป
แล้วพี่ก็ลง
ก็แค่นี้นะกรอกในโค้ดอย่างเดียวไม่ต้องเขียนอะไร
กี่โมง ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็กดกรอกข้อมูลครับ
แล้วก็แคปหน้า QR code ไว้ถ้าเจอด่านก็เอา QR code ที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยให้
แล้วก็กรอก
อ๋อ
เขาดู
ชื่อของตัวเอง
จะไปกี่คนรถทะเบียนอะไรก็กรอกข้อมูลตรงนี้นะ
ใช่ก็กรอกข้อมูลในนี้
โอเคโอเค
ชื่อ
ไปกี่คนก็ต้องกรอกก่อนนะคะ
ใช่แต่ทุก
ใช่ครับไป
อ๋อ
คนค่ะ
สมมติพี่ลงของพี่ลงของพี่ลงคนหนึ่ง
ใช้ QR code ในการขออนุญาต
แล้วพี่ก็เอา QR code ของไทยพี่อ่ะกรอกอีกรอบหนึ่งให้เป็นชื่อของคุณน้าผู้ชาย
แต่แคปไว้ด้วยนะคะผู้เปิดของเราเสร็จ
แล้วก็แคปไปด้วยนะครับเผื่อเจอด่านต้องส่งให้ด่านดู
อ๋อจะด่านให้ดู
ยื่นให้ด่านดู
ค่ะ
QR โอเค
เดี๋ยวพี่นั่งก่อนก็ได้ครับ
แค่นี้เอง
เดี๋ยวถามไม่เข้าใจถามได้นะครับผม
นะ เพราะว่าดูในระเบียบที่ประกาศมันรู้สึกว่าหลายขั้นตอนจัง <laughs> สมัครในลงทะเบียนตรงนี้อะไรนะ แค่ QR code อย่างเดียวโอเคครับขอบคุณครับ QR code นี้ใช้ได้วันต่อวันนะเพราะฉะนั้นเรา จะไปวันไหนเราก็ต้องกรอกวันนั้นนะครับ ไม่ใช่ไปกรอกไว้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเราจะแชร์ให้ใครกี่คนก็ได้นะ โอเคเข้าใจนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามจักรวาลเพื่อจะได้ชมคลิปต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ